น้องยูจินลูกสาวเจนนี่รัชนก น่ารักมากแก้มเป็นพวงแล้ว ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับยิวฉัตรมงคลและเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต ซึ่งทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆอย่างน้องยูจิน เด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้ว มาเติมเต็มความรัก และสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้ว และด้วยความที่น้องยูจินมีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกครั้งที่แม่เจนนี่ออกมาโพสต์ภาพบทความน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับ และบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลาย แถมดูเหมือนว่าพ่อกับแม่เองก็หลงลูกสาวหนักมาก ล่าสุดแม่เจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพบทความน่ารักของน้องยูจิน ที่เผลอแป๊บเดียวแก้มเป็นพวงแล้วจำมั่มหน้าฟัดหน้าหอมสุดๆ โดยแม่เจนนี่ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้สั้นๆว่า แก้ม @ยูจินฉัตรชนก งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วอดใจไม่ไหว เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างมากมาย น่าจุ๊บมากปากน้อยๆ แก้มน้อง แก้มเต็มจอเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากแก้มเจ้ายูจิน ทำไมน่ารักขนาดนี้ ยูยูหน้าเหมือนแม่มากจะมั่นหน้าฟัดจริงๆลูก น้องยูจินแก้มเยอะมาก น่ารักน่าฟัดน่ากอดมาก เรียกได้ว่านับวันยิ่งทวีคูณความน่ารักขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แถมยังจะมั่มหน้าฟัดสุดๆอีกด้วย หลงไม่ไหว